วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายสิธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์โควิด และมาตรการควบคุมโรค ในพื้นที่อำเภอสบเมย โดยมีนายผอบบินสะอาด นายอำเภอสบเมย นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุม ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอสบเมยจากการพบการระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอสบเมย ณ บ้านห้วยมะโอ ตำบลแม่สามแลบ ซึ่งเป็นหย่อมบ้านของบ้านแม่ตอละหมู่ที่สอง เป็นกลุ่มบ้านขนาดค่อนข้างเล็กและห่างไกล มีจำนวนประชากร สี่สิบสี่ ครัวเรือน รวม สองร้อยแปดสิบแปด คน จากการสอบสวนโรคพบว่าประชากร สี่สิบสี่ ราย พบเป็นผลบวก สิบแปด ราย ส่งตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำเป็นบวก เจ็ด ราย เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแม่เสรียง หก ราย ส่วนอีกหนึ่งรายมีความประสงค์เข้ารักษาที่บ้าน โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขดูแลอย่างถูกต้องตามหลักของการแพทย์ ส่วน สิบเอ็ด รายที่เหลือให้ดำเนินการรักษาที่บ้านเช่นเดียวกัน จึงทำให้เป็นที่เชื่อมั่นได้ว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดไม่ให้ออกสู่วงกว้างได้ ส่วนมาตรการที่เสริมในระยะนี้คือการปิดหมู่บ้าน ห้ามบุคคลเดินทางเข้าออก ยกเว้นเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง พร้อมส่งกำลังกองร้อยอสเข้าไปดูแลความเรียบร้อย และประสานงานกับกำลังพลของทหารพรานที่ สามสิบหก เพื่อเฝ้าลาดตระเวน โดยเฉพาะแนวชายแดนที่เป็นทางน้ำ เพราะการพบผู้ป่วยครั้งนี้สันนิษฐานได้ว่าอาจจะได้รับเชื้อมาจากการค้าขายทางเรือ วันเดียวกันเวลา สิบสี่นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด ของหน่วยบริการวัคซีนเชิงรุก อำเภอสบเมย ที่บ้านแม่สามแลบ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกล เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์โควิด และมาตรการควบคุมโรคในพื้นที่อำเภอแม่เสรียงร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งแล้ง หลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิดเสียชีวิตหนึ่งราย ทีมปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอแม่เสรียง ได้ดำเนินการจำกัดการเข้าออกชุมชนดังกล่าว ส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงที่เหลืออยู่ระหว่างรอผลการวิเคราะห์ จึงให้ผู้สัมผัสทั้งกลุ่มเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำ กักกันตนเองที่บ้าน สำหรับผู้สัมผัสที่ผลตรวจยังเป็นลบ จะทำการตรวจซ้ำอีกครั้ง สำหรับชุมชนมุสลิมที่ดำเนินการเฝ้าระวังและควบคุมโรคจำนวน สิบสี่ ครัวเรือน ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะหน่วยงานทางการแพทย์ ส่วนเรื่องสิ่งของอุปโภคบริโภคในระหว่างกักกันตัว สิบสี่ วัน กิ่งกาชาดอำเภอแม่เสรียงและอบต.แม่คง ได้ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจกับประชาชนว่าจะสามารถควบคุมโรคได้ รวมถึงจะเร่งรัดดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่ที่มีการระบาด รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงด้วย นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่า มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในพื้นที่อำเภอสบเมยและอำเภอแม่เสรียง นอกจากการกำกับดูแลเข้มงวด การเดินทางทางบกยังต้องวางมาตรการเข้ม การเดินทางทางน้ำด้วย จึงได้สั่งการไปยังหน่วยงานความมั่นคง และพี่น้องประชาชน แนวตะเข็บชายแดน ให้เพิ่มการเฝ้าระวังเข้มงวด ในการดูแลและลาดตระเวนทางน้ำ ตลอดแนวชายแดนไทยเมียนมาให้มากขึ้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเข้าพื้นที่ชั้นใน และป้องกันกลุ่มผู้ลักลอบเข้าเมือง รวมถึงการกระทำผิดกฎหมายในลักษณะอื่นๆด้วย